สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share คอมเมนต์ใน channel นะคะ แล้วก็ Happy Birthday สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นเอง เอาละทีนี้นะคะเราลองมาดูนะคะสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์โดยรวมในช่วงเดือนธันวานี้จะเป็นยังไงนะคะ Energy ของคุณนะคะ ค่อนข้างจะ <coughs> เป็นอะไรที่มีความแตกต่างนะคะ ระหว่างภายนอกกับภายในนะคะ energy ของคุณนะคะ เท่าที่เราเห็นภายนอกคุณเป็น Queen of Wands นะคะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ เป็นคนที่ มีความสำเร็จนะคะสำเร็จแล้วก็ในหน้าที่การงานอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตอนนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจนะคะ เราแข็งแกร่งนะ อันนี้คือภายนอกนะคะ แต่ภายในจิตใจเนี่ยนะคะ ยังเป็นในเรื่องของห้าเหรียญนะ เรายังรู้สึกว่า ภายในใจของเรานะคะ เราอาจจะยังฮีลอะไรบางอย่าง หรือว่าเยียวยาอะไรบางอย่าง ยังไม่ได้เต็มที่นะคะ ยังมีในเรื่องของ energy ของความเศร้านะคะ ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้างนะคะ อันอาจจะเนื่องจากที่ว่า อาจจะมีการห่างหายไปนะคะ ของใครบางคนแล้วเราก็มีความรู้สึกเศร้านะคะ แล้วก็ห้าถ้วยด้วย มันเป็นความทรงจำในอดีตเก่าๆนะคะ ที่เรายังลืมไม่ได้ หรือเรายังคงมองย้อนไปถึงอดีตนะ แล้ว เหมือนกับมันมันคือความสุขที่ผ่านมาของเรานะคะ ไม่ว่าตอนนี้นะคะ เราจะพยายามที่จะก้าวไปสู่chapter ใหม่ๆ แล้วก็ตามนะคะ Page of Wands อาจจะมีการอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ move on หรือว่าเริ่มต้นกับตัวเองก็ตาม แต่ลึกๆภายในใจเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเรายังติดอยู่กับที่เดิมนะคะแล้วก็ยังคงแบบ เป็น energy ของความที่มันยัง หมองๆนะคะ ยังไม่ค่อย happy อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เรามีความรู้สึกว่าบางครั้งเราก็น้อยอกน้อยใจนะคะ หรือว่ามีความรู้สึก เเรา ไม่มีคุณค่าเพียงพอหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจนั่นเอง ไพ่ก็เลยบอกว่าโอเค อยากจะให้คุณนะ ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เริ่มต้น เดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ด้วยตัวเองนะคะ เป็น Page of Wands นั่นเอง นะคะ แล้วก็ อาจจะมีใครบางคนได้ก้าวมาสู่ชีวิตของคุณในช่วงหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงนี้นะคะ King of Cups เป็นลักษณะของคนที่เขาพร้อมที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะ เขาเป็นคนที่เป็นลักษณะของคนที่ดูอบอุ่นนะคะ แต่ เราก็อาจจะดูเขายากนิดนึง เพราะเขาก็อาจจะดูแบบเฉยนิ่ง หรือว่าอาจจะดูว่า เขาไม่ได้ เปิดใจง่ายๆอะไรอย่างนี้ แต่เขาพยายามก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ มาเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะเข้ามานะคะ เปลี่ยน ชีวิตคุณนะคะ หรือเปลี่ยนความรู้สึกของคุณ ให้คุณมี passion มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะ นะคะ คุณก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่ายังเป็นสองเหรียญนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าอยู่ในการตัดสินใจหรือว่าลังเลนะคะ หรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเราจะ เริ่มต้นใหม่ดีนะคะ หรือว่าจะรออะไรเก่าๆนะคะ เพราะว่ามันยังลืมนะคะ ลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้นะคะ ยังคง มี บางครั้งบางโมเมนต์ที่ยังนึกถึงอยู่นั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นลักษณะ ของสองเหรียญนะคะ รวมถึงอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนในอดีตเนี่ย <coughs> มีการวนๆเวียนๆกลับมาด้วยนะคะ มีการแบบว่าติดต่อสื่อสารหรือวนเวียนกลับมานะคะ ซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยนะคะแบบค่อนข้างที่จะ protect ตัวเองนั่นเอง นะคะ protect ตัวเองจาก ความรักครั้งใหม่คุณก็อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ คุณอยากเริ่มต้นนะ จริงๆแล้วคุณก็อยากเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันดีๆ แต่เหมือนกับแบบยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ หรือว่าอะไรเก่าๆ คุณก็อาจจะ protect ในเรื่องของว่าอืมมันจะทำให้คุณได้กลับไปเสียใจอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ มีคามาเข้ามานะคะ มันคงจะเป็นในเรื่องของคุณอาจจะนึกว่า บางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงของเคราะห์กรรมนะคะ หรือว่าแบบเหมือนเป็นเวรกรรมอะไรที่แบบทำให้ต้องมาประสบพบเจอนะคะ กับเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมัน แต่มันใกล้ที่จะหลุดพ้นแล้วนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้เป็นการช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนะคะ เปลี่ยนถ่ายที่อาจจะมีการที่คุณจะต้อง ละทิ้งนะคะ ความเศร้าความเสียใจนะคะ แล้วก็มันเหมือนมีแสงสว่างที่รออยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ จะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาทำให้โลกของคุณเปลี่ยนไป เหมือนเหมือนเป็นการเริ่มต้นของวงจรใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณแฮปปี้ขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอเขานะคะ ใน ในส่วนของการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือการโลกโซเชียลมีเดียอะไรก็ตามนะคะ The World แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ได้ หรือระยะทางนะคะ คนที่อยู่ไกลจากตัวคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนว่า ตัวเขานะคะ ก็มองว่า คุณคือความสุขของเขานะคะ คือคุณคือโลกของเขานั่นเองนะคะ หกถ้วย หกถ้วยเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่า พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆของคุณน่ะ ก็วนเวียนกลับมานะคะ ในช่วงนี้ ในขณะเดียวกันน่ะ มีพลังงานของคนที่เป็นลักษณะของอดีตชาตินะคะ คนที่เคยผูกพันกันมา <coughs> นะ ในอดีตชาติเนี่ย จะเข้ามาอยู่ ในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็น คนที่คุณรอคอยอะนะคะ คนที่คุณรอคอยจะได้ย้อนกลับมาในตรงนี้ แล้วมันก็อาจจะเป็นการสร้าง passion ของคุณในช่วงนี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ตัวเราก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างต้องทำนะ ทั้งเรื่องของการงานที่ต้องสะสางหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะ จะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ สถานการณ์โดยภาพรวมของชาวธนูนั่นเองที่เราลองไปดู <coughs> พลังงานนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวธนูเองในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย มี Six เอ่อ The Sun นะคะ The Star Five <coughs> of Wands <coughs> Nine of Cups และ King of Pentacles โอเค ในช่วงนี้จริงๆแล้วพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณตัดในเรื่องราวของความเศร้าเสียใจนะคะ พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็น The Sun จะดีมากๆเลยนะคะ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้มากๆเลยนะคะ ขอให้ตัดพลังงานของความเศร้าเสียใจไปได้นะคะ คุณเหมือนมีความหวังความศรัทธานะ ใน The Star เนี่ยนะคะ Have Faith นะคะว่าถ้าคุณเพิ่มนะคะในเรื่องของความหวังความศรัทธาในชีวิตว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นนะคะ คุณอย่าเป็นลักษณะของ Five of Wands นะคะ คือ Inner Battle นะ มีความเอ่อเรียกว่าสับสนอยู่ในใจตัวเอง ตีกันกับตัวเองนะคะ ว่าโอเค ฉันจะไปทางทิศทางไหน หรือว่าเอาเรื่องเก่าๆนะคะ หรือเรื่องความทุกข์ความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำให้เราสับสนมึนงงนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยนะคะพลาดโอกาสนะคะพลาดโอกาสของการที่จะมีความสุขนะ เรียกว่าเป็น wonderful life เลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณแบบตัดเรื่องเครียดๆเศร้าๆที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีผลกับชีวิตเรานะคะ เหมือนเรามโนไปเกินจริงอะไรพวกนี้ คุณจะมีความสุขมากขึ้นเลยนะคะ มีคน offer นะคะ ในเรื่องของความรักให้คุณนะคะ Nine of Cups นะคะ Love Offering นะคะ ในช่วงนี้มันเป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ กับความรักครั้งใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะมันเป็นการที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีจิตใจนะคะที่มั่นคงยิ่งขึ้นในช่วงนี้นั่นเอง นี่เราขอไปดูพลังงานนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นของชาวธนูนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นยังไง พลังงานตัวตนเขาคนนั้นของชาวธนูในช่วงนี้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Two of Swords เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลต้องตัดสินใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี นะคะ แล้วก็ บางทีคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ Queen of Pentacles Reliable person แต่อย่างไรก็ตามเขาพยายามทำตัวให้แบบว่าเหมือนกับพยายามยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ พยายามที่จะเรียกว่า แข็งแกร่งนะคะ หรือหันไปสนใจในเรื่องของการการการเงินนะคะ แล้วเขาอาจจะดูแบบ เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม The Devil เข้ามาบอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ obsess นะคะ อยู่ภายในความคิดของเขานั่นก็คือเขายังตัดเรื่องราวนะคะ บางอย่างไม่ได้ หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ยังหลงไหลในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ Hangman แต่ว่าเหมือนเขาอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขานะคะ ใช้ความคิดอยู่ในนิ่งในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆนะคะ โดยที่ยังอาจจะไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนอะไรนะคะ แต่เขามีการตัดสินใจที่อยากที่จะเริ่มต้น ให <coughs> ม่ๆนะคะ อยากจะเริ่มต้น เพราะว่าเขาเหมือนมีแรงนะคะ บันดาลใจที่ว่า เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ให้มันเป็นเหมือนในรูปแบบใหม่ใหม่นะคะ หรือเป็นความรักครั้งใหม่นั่นเอง นี้เราลองไปดู Oracle นะคะอ๋อเราเราจะไปดูความในใจของเขานะคะ ความในใจของเขาคนนั้นที่อยากจะบอกกับคุณก็คือขออภัยนะคะ ตอนนี้เสียง ไม่ค่อยดีนะคะ เสียงหาย ความในใจของเขาคนนั้นที่อยากจะบอกกับชาวธนู I know I made a huge mistake เขาอาจจะเคยทำผิดพลาดอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขารู้ว่าสิ่งนี้เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเลยทีเดียวที่เขาได้ทำกับคุณนะ ในสิ่งนั้นนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกแบบ เศร้าเสียใจนะคะ มาถึงทุกวันนี้ นะคะ ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง My silence mean I'm tired of fighting ถ้าเขาเงียบไปนะคะ นั่นหมายถึงว่าเขาเหนื่อยกับการที่จะต้องหนึ่งต่อสู้หรือว่าทะเลาะนะคะ เอ่อมันอาจจะเป็นความเงียบที่เขาแบบขอเวลาไปพักตัวเองนั่นเอง I feel trapped inside of my head ตอนนี้เขารู้สึกนะคะว่าเขาค่อนข้างที่จะสับสนนะคะ แล้วเหมือนติดกับดักอยู่ในใจนะคะ หรือในหัวของตัวเอง เขาคิดอะไรไม่ออก เพราะว่ามันเหมือนกับ เรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณกับเขาน่าจะมีอิทธิพลกับเขาพอสมควรเลยทีเดียว และเขาบอกว่า I don't believe in true love อืมมันอาจจะเป็นความสับสนในใจของเขาแล้วแหละว่า เอ๊ะ ความรักครั้งนี้จะใช่ความรักที่แท้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็น true love เป็นความรักแท้หรือเปล่า เพราะปกติอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อว่า เออ ความรักแท้มีจริงก็ได้นะ แล้วมันก็ทำให้เขา เอ่อ เมื่อต้องห่างคุณไปเขาอาจจะเกิดความสับสนว่า แล้วตกลงแล้วความรักครั้งนี้มันคืออะไรนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะ Oracle จะมาบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้บ้าง ความรักให้กับชาวธนูนะคะ Karmic Relationship Better High Karmic Partner โอ้ Divine Timing ดูว่ามีอะไรอีก อ่า Set good boundary is unnecessary. Let universe surprise you. อืม มาดูนะคะไพ่แนะนำนะคะ Children Finances and Career Give your relationship a chance โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณโฟกัสไปที่ finance and career นะคะ การงานการเงินจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีในเรื่องของความไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องของการงานในช่วงนี้ การงานทั้งการเงินนะคะ ในช่วงนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะให้ความรักเนี่ยดีนะคะ ให้ความรักดี ต้องไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินด้วยนะคะ ก็บอกว่า finance uh, financial issue are factors in your love life right now นะคะ มันค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณพอสมควรนะคะ เรื่องการงานการเงินกับความรักมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันนะคะ คุณกับใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันในเรื่องของการงานและการเงินด้วยนั่นเอง อ่า ทีนี้เราลองไปดูนะคะ คุณได้ไพ่ Karmic Partner นะคะ เกี่ยวข้องกับ Karmic อะ <coughs> เกี่ยวข้องกับ Karmic อยู่ทั้งหมด สามใบนะคะ มีไพ่ Karmic Relationship Karmic Partner แล้วก็ Karma นะคะ คนที่ดิวอยู่ด้วยกับคุณในขณะนี้เนี่ยนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นคู่ในลักษณะของคู่กรรมเนาะ คู่กรรมก็คืออาจจะหนึ่งเข้ามาสอนคุณนะคะ ในเรื่องของ บทเรียนนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะดิวนะคะ กับใครบางคนที่เป็นลักษณะของ Karmic Partner เนี่ยนะคะ อาจจะต้องแบบว่า เรียนรู้กันให้มากแล้วก็คือยอมรับนะในข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็พยายามที่จะต้อง ปล่อยวางนะคะ ถ้าอยากที่จะประคองกัน ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นความรักที่อาจจะเป็นลักษณะของ toxic หรือว่าทำให้เกิดความทุกข์ ได้พอสมควรเลยทีเดียว นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ในช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่าเข้ามานะคะ คุณอาจจะมีการ set boundary ไว้นะคะ คือการแบบหนึ่งอาจจะเป็นการสร้างกำแพงนะ การที่จะมีการเว้นระยะห่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เหมือนกับเป็นการดูดูไว้ก่อน better hide นะคะ ถ้าหากว่า คุณอาจจะคืออาจจะมีใครคนหนึ่งนะคะ คิดว่าการซ่อนตัวไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ อาจจะอยู่ในความเงียบสักพักหนึ่งหรือรอดูสถานการณ์อะไรในช่วงนี้นะคะ ที่จะไม่เผชิญหน้ากันมากนักอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเป็นทางออกที่ดีนะคะ แล้วก็ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของ divine timing อะค่ะ นะคะ คุณจะเจอความสุข เจอความสมหวังในชีวิต ความรักเนี่ยนะคะ มันเป็นในเรื่องของ การที่รอนะคะ รอระยะเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ แล้วจักรวาลเนี่ย เขาจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มอบความสุขให้กับคุณ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังไม่ต้อง take action อะไรมากนะคะ it's unnecessary อาจจะต้องยังไม่ต้อง take action อะไรมากมายในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะเหมือนอาจจะมีในเรื่องของ passion กับใครบางคนก็ตาม หรือคิดถึงใครบางคนก็ตาม นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ ไพ่บอกว่า give your relationship a chance ลองให้โอกาสกับความสัมพันธ์ที่ดีๆอะค่ะ นะคะ ลองดู ลองหาดูว่า โอเค ถ้าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี ก็อย่าไปปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ give your relationship a chance ให้โอกาสกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ หนึ่ง คนในอดีตชาตินะคะ children สอง เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ ใครที่มีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณจะต้องแยกห่างกับคู่ของคุณนะคะ ลองถามลูกๆดูนะคะ เขาจะ หนึ่งอาจจะมีอิทธิพลกับจิตใจของเขานะคะ หรือว่าสองเขาอาจจะช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ กับคุณได้ หรือว่ามีเด็กๆเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณ รวมไปถึงวัยที่แตกต่างกันนะคะ เป็นความรักที่อาจจะมีเรื่องของวัย มีเรื่องของอายุเข้ามานะคะ ความแตกต่างของอายุเข้ามาด้วย แม้เป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน เอาล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ โดยภาพรวมของ เดือนธันวาคมนะคะ ของชาวราศีธนูนั่นเองนะ ขอบคุณ แล้วก็อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ การคลิก เข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ทั้งดูดวงส่วนตัวนะคะ สั่งซื้อครีมน้ำหอมนะเมตตาเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ใกล้คุณนะคะ แล้วก็อะไรเกี่ยวกับสมัครสมาชิกช่องนะคะ ช่วงนี้ก็ คลิกเข้าไปดูจากคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ